นะฝากตัววันที่สอง วันที่สองที่เดิม นะครัวเงาะป่า นะก่อนที่เราจะเดินทางไปที่อื่น นะครับขออนุญาตเติมพลังก่อน นะเมื่อวาน ไม่ได้กินวันนี้ต้องโดน นะครับกราบสวัสดีครับนะทั้ง lady และ gentleman นะครับนะยินดีต้อนรับสู่ตัวติดกันอีกเช่นเคยนะครับนะวันนี้ก็นะทริปลุยฝนอีกแล้วนะครับ <laughs> นะครับทริปลุยฝนอีกแล้วนะครับนะมา2วันตกฉ่ำ2วันเลยนะครับนะวันนี้เราก็อยู่ที่อุทยานแห่งชาติเขาแหลมนะครับนะวันนี้มานี่น้ำตกนะกระเต็งเจ๋งนะครับนะเพราะว่าที่อื่นปิดหมดเลยนะครับนะวันที่เรามาคือ น้ำตกอื่นมันปิดปรับปรุงนะครับสถานที่อื่นมันปิดปรับปรุงนะครับนะตอนนี้ก็ชุ่มฉ่ำ นะทั้งสองคนเหมือนเดิม นะชุ่มฉ่ำอย่างมาก นะครับแต่บรรยากาศดีเลย เดินเข้าไปได้ใช่ไหมป๋า
ลื่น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 
นะครับ ครับ ระวังลื่นโอเคลื่นรอแล้ว <laughs>
ลื่นมาก
ลื่นรอเลยอะทุกคน ต้องกระดึบอะ อ้วนกระดึบอย่าใส่ค่อยๆกระดึบไป ดึบ ดึบ
ก้าวขาแรกลื่นเลย ไม่สวย
นี่ฮะ มุมสวยเลยอะ แล้วน้ำตกที่นี่มันไม่ขุ่นเหมือนที่เจ้ากระดิ่นนะ ฝนตกเหมือนกันแต่นี่น้ำใสนะผมถือว่าใสเลยนะเนี่ย ผมถือว่าใสนะทุกคน น้ำใส ใสว่าซิบอทิมกัน ไปแล้วเอากูลื่น <laughs> อุ้ย ลื่นจริงนะ ใครมาเดินก็ระวังนิดนึงนะครับ นะครับ
ก็จะเหยียบตรงนี้
แตกแอนตาซินไม่จ่ายนะครับ ไม่ค่อยเดินครับตอนนี้พี่เจ้าหน้าที่เขากำลัง ตัดอ้อยตัดอ้อยอ้อยอะไร
ไม้ไผ่
ตัดไผ่ นะครับ ไม่ชอบ ขอบคุณมากครับ
ดูข้างหลัง
นี่ไง ทางอยู่นี่เขามีป้ายบอกอยู่จะมีสัญลักษณ์บอกนะ นี่ครับทางนี่คือเดินป่าของแท้ โอ้ยเมื่อวานนี่คือสบายเลยนะถ้ามาเจอที่เนี่ย เมื่อวานคือสบายมาก นี่ ไปครับ แต่ว่าน่าจะเดินแค่ชั้นสองชั้นพอนะ นะครับมันอันตรายครับตอนนี้ไม่มีนักท่องเที่ยวด้วย ครับไปไกลมันอันตราย นะครับ <laughs> นะ อะไรไอ้คนป่าชะงักลากไม้ไว้เมื่อกี้ มาอะไรคนป่า มันถือว่าร่มรื่นเลยนะ ครับแล้วก็ทางแบบ ป่า เลยอะ <laughs> นะธรรมชาติสุด
พาไปแต่ละที่ลูก
ๆนะ เขาบอกว่าที่ที่สบายคือไม่มีจริงอยู่แล้ว นะ ถึงหรือยังวะ ไม่ใช่อะ ครับเนี่ยเขาเลยปิดปรับปรุงให้มันเขาเรียกอะไรอะ พอเวลาพวกไผ่มันฉ่ำน้ำอะมันหักง่าย หรือว่าเขาจงใจทำแบบนี้ผมไม่รู้นะ แต่ ร่มรื่นเลย
ข้างหลังเราร่วงเต็มเลย เป็นลูกๆ อะไร
เห็ด
ดอกไม้สวยอ่ะ เดี๋ยวไปจับมันดอกข่าเหรอ
อันนี้ใครรู้คอมเมนต์หน่อยนะดอกอะไร
สวยอ่ะ
สวยมาก เนี่ยดูดิ
ดอกอะไรเต็มเลย
ธรรมชาติ
เห็นเลย
ฮะ อันนี้เรามา ผจญภัยอีกแล้วครับท่าน เพื่อคนดู จ้า เอาจ้า เดินก็ต้องดูทางให้ดีนะครับ ผมถือว่ามัน เลาะลัดเลาะพอสมควร ฟิลเดินป่าเอ้าลืมหยิบกระติกน้ำ
ที่ไหน
ฮะ สีน้ำที่รถ
หรือว่ามันลกว่ะ
ใช่ครับมันรกมาก เราจะไปแค่ชั้นเดียวนะครับ แล้วเราก็จะกลับ เนี่ยเขาทำไว้ให้แบบ feel แบบเดินป่าเลยอะ ดูดินี่คือเขาถางมาให้เรียบร้อยนะ ครับแต่เขาก็อยากให้เรามุดหน่อย แบบ feel แบบ อุ้ยกูแบบ เข้าป่าสุดยอดอะ โอ้ลื่นลื่น นะลื่นโคลนระวังด้วยครับ ผมเข้ามาก็ ฝนตกเลย นะครับเอาจริงๆคือมันไม่มีที่ไปมันเป็นทางเลือกที่ต้องมาแล้ว นะครับ ฝนมันตกหาที่เที่ยวลำบากแต่ว่า ถ้าเที่ยวอุทยาน ก็ได้ feel อีกแบบนะครับ แม่บ้านด้วยระวังนะครับ แต่แม่บ้านผมมาใส่รองเท้า safety มันยังดีนะ ใส่รองเท้าเดินป่า แต่ผมรองเท้าแตะ พื้นไม่มีนี่แหละ มีลื่นกูดูทรงแล้ว ลื่นเอง <laughs> นะบอกคนอื่นจะลื่นเอง ชุบ ธรรมชาติก็เต็มไปด้วยแมลงครับเราก็เดินระวังนะครับ นะเราเป็น ผู้มาเยือนนะครับก็ ระวังนี้คุณค่อยดี แต่ที่ผมดูจากป้ายเมื่อกี้มันเดินไปประมาณ700 เมตรนะทุกคน พอๆกับจักรดินนะ ไม่มีว่าไม่มีทากไม่มี เราดูอยู่ ดูของตัวเองด้วยไม่มี เป็นไผ่นะไผ่ล้มตลอดทาง
ทาง
ตันไหม ตันเรากลับ
ไม่ใช่ทำนั้นนี่
ฮะ ไปได้ไหม
ไม่รู้ไม่เหมือนมีคนเดิน
เขาน่าจะให้เดินทางนี้แหละวุ้น ดูซิมีทางเดินอื่นไหมไม่มีนะ
ไม่ออกไม่ชอบ
ฮะ
เรียนดูทาง
คืออะไรนะ
เรียนดูทางก่อน
อ๋อ ใช่ทางให้เดินเข้าไปข้างในอะ เช็คน้ำก่อน <laughs> นะวันนี้มันเป็นเหมือนตอไผ่อะเช็คก่อน มันแข็งหรือเปล่า ไปได้แต่ไปลำบากอะ ไม่ไปดีกว่า ไปได้แต่มันไปลำบากทุกคน เนี่ย มันต้องเดินเลาะอันเนี้ยแล้วก็มุดเข้าไปข้างใน ไปได้แต่มันลำบากนิดนึง นะ ไปได้แต่มันลำบากนะครับนะขออนุญาตเดี๋ยวถอยทับก่อนดีกว่าเนาะ มันลำบากจริงเนี่ย อันตรายอันตรายครับถอยก่อน นะครับเราไม่พร้อมที่จะลำบากขนาดนี้ เนี่ยมันไม่ได้เตรียมอะไรมาเลย แต่ดูข้างทางนี่ก็สวยนะ
ทำไมเขาไม่ทำ
น่าจะเดินเข้าไปหน่อยหนึ่ง
ไม่ค่อยมีคนเข้ามา
ไม่มันพวกไผ่มันน่าจะเพิ่งล้มหรอมั้งอ้วน
เราจะลองมาดู
ฮะลื่นนะ นะตรงนี้ไม่สำเร็จไม่เป็นไร เราไปดูที่อื่นต่อเผื่อมันเข้าได้
เดี๋ยวเราไปลองดูทางดูกัน
ฮะ
เราลองดูทางดูกัน
ดูแล้วเขาก็รีวิวว่าดีทุกที่
ดูเลย
ฮะ
ดูเลย
บางคนเขาชอบเดินป่าเขาก็ว่ามันดี นะถูกไหมท่านผู้ชม ชอบของคนเราไม่เหมือนกัน โอ้ จะขโมยกล้องเขาแล้ว ชุบ ชุบ ระวังลื่นทุกคน จุ๊บ ระวังลื่น โคลนเปียกน้ำ เมื่อกี้ก็ลื่นดี ไปโลด โอเค นะครับเราถึงที่เราต้องกระดึบต่อไปแล้ว เราต้องกระดึบ ถึงเวลากระดึบแล้ว ลองลื่นนะ บอกตัวเองนะ โอ้
เฮ้ยเดินเบาๆดิ
ถ้าเดินเบาเมื่อกี้จะลื่น มีคนถึงเส้นชัยแล้ว
อ่อน
นะครับเอาละเดี๋ยว ก็ถือว่า เนี่ย จุดที่หนึ่งมันอยู่ตรงนี้เองเนี่ย แต่เราไปไม่ถึงเราน่าจะไปถึงแค่ต้นไม้ยักษ์เมื่อกี้ เนี่ยต้องเดินไปเดิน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 เพราะใจผมอาจจะไปจุดพักที่หนึ่งตรงเนี้ย เนี่ยไอ้กระจงเนี่ย
ทางตัน
แต่ไปมันไม่เจอไงต้องไปกระจงตรงนี้ ไปไม่เจอจริงๆนะครับมันมีว่านค้างคาวดำด้วยตรงนั้นอ่ะนะครับนะใครมาก็ถ้ามาฝนไม่ตกอาจจะเดินเข้าไปได้ดีนะครับตอนนี้ผมมาฝนตกไม่มีใครมาด้วยนะครับอ่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้ไปเอาตาอุทยานนะครับนะเขาแหลมกันครับเดี๋ยวเราไปที่ไหนต่อติดตามชมด้วยนะครับ ทุกคนนะตอนนี้ก็ถึงนะครับนะศูนย์ บริการนักท่องเที่ยวนะครับตรงนี้ก็ ตรงประตูทางเข้าเลยนะครับนะมาปั๊มบัตรก็ตรงนี้เลย เราได้เป็นตาที่3แล้วทุกคน ไป ผมว่าจะไปเก็บที่ลำคลองงูด้วยนะแต่ก็ไม่รู้ว่าขึ้นได้หรือเปล่า ไป เข้าไปปั๊มกัน นะครับศูนย์บริการนักท่องเที่ยว นะครับขึ้นไปก็เดี๋ยวมีพี่เจ้าหน้าที่เขา รอปั๊มให้อยู่ เราก็ระวังลื่นเหมือนเดิม สวัสดีครับ มาปั๊ม พี่เขาปั๊มให้ ลำคลองงูเนี่ยมันขึ้นได้ไหมครับ
ได้ค่ะ แยกจากตรงนั้นไปประมาณ19 กิโล
โอ้สวยมากขอบคุณคร
เรียบร้อยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ับ โอ้ทุกคน ดูดิ สวยมาก น้องต่าย กับน้องอังคาวไอ้น้องนกฮูก ดิ สวยมากทุกคน นะแล้วในที่สุดเราก็ได้แล้วตาอุทยานแห่งชาติที่3นะแต่แอบเสียดายนะ แอบเสียดายไอ้น้ำตกจักรดิน ทองผาภูมิเราไม่ได้นกเงือกไง ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปตามเก็บทีหลังเอา นะครับแต่นะดูดิ ยังสวยอะ ไปเดี๋ยวไปดูที่อื่นกันต่อ เอาแล้วทุกคนนะครับตอนนี้เราก็อยู่ที่อุทยานแห่งชาติ คลองลำงู นี่ นะลำคลองงูเลยคลองลำงูเลย นะลำคลองงูนี่ นะครับนะทางจังหวัดกาญจนบุรีนะครับนะออกมาจากเขาแหลมแล้วก็ยิงกลับเข้าไซโยกนะเราจะอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับขับเข้ามาประมาณ30 โลได้มั้ง นะครับนะตอนนี้ก็ฝนปล่อยปลาย แต่ดูดิ ดูบรรยากาศดิ บรรยากาศโคตรดีอะนะไปเราไปล่าตาปั๊มดีกว่า เชอะเชอะเชอะ ขอด้วยครับ
ยังไม่กลับเข้ามาเลยนะ
เอาเลย แต่บรรยากาศดีมากทุกคน เจอพี่เขาพอดีเนี่ย มาล่าลายเซ็นเหมือนกัน เฮ้ย ร่มรื่นจัด นะแต่ฝนปล่อยๆน้ำกลับมานะครับออกไปน่าจะทันแหละน่าจะไม่ต้องใส่เสื้อกันฝนน้อง น่าจะทัน ขอบคุณครับ แล้วเราก็ได้แล้วนะครับ ตาปั๊มอุทยานแห่งชาติ นะลำคลองงูใช่ป่ะ ลำคลองงูพูดถูกแล้วนะ ครับอันนี้ก็เป็นตราที่4นะครับนะแต่ว่าสถานที่เที่ยวนะครับนะที่นี่ ผมก็ไม่น่าได้เที่ยวเพราะว่า เช็คดูจากทางอุทยานแล้วมันปิดปรับปรุงเขาเยอะมันเยอะ นะครับเพราะว่าบางทีเขาเปิดเป็นช่วงๆนะครับที่นี่ นะครับที่นี่จะเหมาะกับสายพวก เดินป่าเดินเขา นะเดินป่าเดินเขาผมบอกเลยว่า ต้องโดน
น้ำตกอีกเหรอ
จองให้ทัน
น้ำตกอีกเหรอ
ฮะ
น้ำตกอีกเหรอ
ใช่ครับ นะที่นี่ไม่ได้เด่นเรื่องน้ำตกนะครับเขาเด่นพวกปีนเขาเดินเขาเดินป่า นะครับที่นี่ถ้าใครอยากมาก็นะครับนะดูในเว็บของอุทยานก็ได้นะครับนะว่าเขาเปิดช่วงไหน นะเราจะได้จองเพราะมันต้องจองนะ เพราะมันต้องจอง นี่พาเดินไปดูว่าที่นี่มีอะไรบ้างนะครับจุดเด่นของลำคลองงู นะครับ สายอุทยาน ต้องมา บอกเลยว่าต้องมานะครับนี่ นะครับที่นี่มีเนี่ยทำนกนางแอ่น นะม่านหินย้อย นะแล้วก็ถ้ำเสาหินนะครับที่เป็นเสา ขึ้นไปเลยแล้วหินเอเลี่ยนนะครับแล้วก็นี่ ถ้ำนกนางแอ่น นะครับนะแต่บอกเลยว่าเป็นสายกิจกรรม adventure ทั้งหมดเลย นะครับนะปีนป่าปีนเขาหมดเลย นะครับนะน่าจะ เพราะที่ผมดูในทางอุทยานเนี่ยเขาน่าจะเปิดช่วงสิ้นปี นะครับนะสักประมาณกันยาตุลาประมาณนี้นะครับ นะปิดหมดเลยช่วงนั้นตรงตกปิดหมดเลยที่นี่
น้ำตกไทรโยคปิดเหรอ
นะไม่ทราบครับ นะ ไปถ้าชอบแล้วอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้ตัวติดกันด้วยนะจ๊ะนะไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปเดี๋ยวไปลุยที่ไหนต่อ ติดตามด้วยนะบ๊ายบาย